สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้เห็นไหมคะ มีรูปหูฟังทั้งสองข้อเลยนะคะ วันนี้หน้านี้นะคะจะเน้นในเรื่องทักษะของการฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ที่คุณครูให้อัดวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านและออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะคำที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะ fat thin tall short long hair short hair straight hair wavy hair boy girl นะคะ ลองอ่านนะ fat แปลว่าอ้วนนะคะ ตามลำดับเลยนะ thin ผอม tall สูงยาว short เตี้ยสั้น long hair ผมยาว short hair ผมสั้น straight hair ผมตรง wavy hair ผมหยิก boy เด็กผู้ชาย girl เด็กผู้หญิงนะคะอ่ะเราทบทวนเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรียนเปิดสมุดไว้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องใช้คำศัพท์ในวันนี้นะคะ เรามาดูนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า นะคะ ข้อ สาม ใหญ่เขาบอกว่า listen and write นะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ write ตัวนี้แปลว่าเขียนนะคะ ให้นักเรียนฟังและเขียนนะคะอ่ะวันนี้เป็นทักษะของการฟังนะคะ นักเรียนดูรูปก่อนนะคะ ในรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีครอบครัวนะคะทั้งหมดนะคะ ครอบครัวทั้งหมดมีอยู่ ห้า คนนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะบอกอะไรเราบ้างนะคะอ่ะบรรทัดแรกเลยนะคะ บรรทัดแรกนะคะ Kru Nook ไฮไลท์คำไหนแสดงว่า Kru Nook อ่านคำนั้นนะคะ This is the picture of my family. This is the picture of my family. This is นะคะ แปลว่า นี่คือนะคะ รูปค่ะ picture แปลว่ารูป my family นะคะ my แปลว่าของฉัน family แปลว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ นี่คือรูปครอบครัวของฉันนะคะ โดยคนที่พูดเนี่ยนะคะ ก็คือพี่คนโตค่ะ คนนี้นะคะเป็นคนพูดนะคะ เขียนไว้นะ คนนี้เป็นคนพูดนะคะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่า my sister is six years old นะคะ My sister is six years old.
พี่สาวอ่ะพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ sister ตัวนี้แปลว่าพี่สาวน้องสาวนะคะ is six years old คนนี้เป็นคนพูดแสดงว่าคนนี้ต้องอายุเยอะที่สุด แล้วใครล่ะคะที่จะอายุ หก ขวบอ่าก็ต้องเป็นใครคะอ่าเรามาดูบรรทัดนี้อีกนิดหนึ่งเขาบอกว่า my brother is seven นะคะ brother คือพี่ชายน้องชายนะคะ น้องชายอายุ เจ็ด ขวบ แสดงว่า sister is six years old ต้องเป็นน้องคนเล็กสุดนะคะ ก็คือคนนี้นะคะ อายุ หก ขวบนะคะ นี่ หก ปีนะคะ Kru Nook เขียนไว้ตรงนี้นะ คนนี้อายุ เจ็ด ปี อันนี้คนโตนะคะ พี่สาวคนโตเป็นคนพูดนะอ่ะ แสดงว่าบรรทัดต่อมานะคะ she's จุดจุดจุดเขาต้องการจะบอกว่าน้องเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปฟังเนาะ ต่อมา my brother is seven years old พี่ชายน้องชายของฉันเนี่ยนะคะ อายุ เจ็ด ปี he's จุดจุดจุดเขามีลักษณะอย่างไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะนะคะ เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกับข้างบนนะคะ เป็นลักษณะ เดี๋ยวเราไปฟังเนาะ ต่อมา my mother has got จุดจุดจุดแม่ของฉันค่ะ mother แปลว่าแม่ แม่ของฉันเนี่ยนะคะ มีอะไรเอ่ย has got แปลว่ามี แม่ของฉันมีจุดจุดจุด hair hair แปลว่าผม แม่ของฉันมีผมเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังนะ ต่อมา my father my father แปลว่าพ่อค่ะ จดไว้นะคะ is one hundred seventy-eight centimeter พ่อของฉัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร แสดงว่ามันคือความอะไรคะเนี่ย ไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังนะคะ ต่อมา I have got จุดจุด hair ฉันมี I แปลว่าฉันนะคะ has got แปลว่ามี ฉันมีจุดจุด hair ผมอะไรคะ ผมของฉันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยว Kru Nook จะให้ไปฟังนะคะ เด็กๆ ตั้งใจฟังนะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะว่าเขาพูดว่าอย่างไรนะ
Practice Book, Unit two, Lesson two. Exercise three. Listen and write.
This is the picture of my family. My sister is six years old. She's fat.
เขาบอกว่าไงคะ She is fat. Fat แปลว่าอะไรคะ แปลว่า รูปร่างเป็นยังไงในเด็กคนนี้ อ้วนนะคะ อ้วนภาษาอังกฤษคือคำว่า fat นะคะ นักเรียนใส่ fat ลงไปค่ะ ต่อมานะคะ ฟังต่อนะ
My brother is seven years old. He's thin.
He's thin. Thin แปลว่าอะไรคะ thin thin แปลว่าอะไรคะ เขามีลักษณะเป็นยังไงคนนี้ รูปร่างผอมนะคะ ผอมคือคำว่า thin นักเรียนเปิดกลับไปดูนะคะ thin ผอมเขียนยังไงเอ่ย thin ผอมนี่นะคะคำที่สองนะคะ T H I N นักเรียนนำมาเขียนเลยนะ เปิดสมุดไว้ข้างๆเลยนะคะ T H I N อ่ะ ต่อมานะคะ คุณแม่แล้วนะ my mother นะคะ
My mother has got wavy hair.
My mother has got wavy hair. แม่มีลักษณะผมเป็นยังไงคะ ผมของเขา ผมหยิกนะคะ ผมหยิกภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย เด็กๆ เปิดกลับไปดูสิคะ ผมหยิก ผมหยิก wavy hair นะคะ นี่นะคะคำที่แปดนะ เด็กๆเอามาใส่ค่ะ wavy hair นะคะ อืม ต่อมา my father นะ
My father is a hundred seventy-eight centimeters tall.
อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนี่มันเป็นความอะไรคะ ความสูง สูง ภาษาอังกฤษ ภาษาว่า ภาษาอังกฤษว่ายัง เอ้ย ภาษาอังกฤษว่าไงคะ สูง สูงคือคำว่า tall นะคะ หมายเลขสามนะ T A L L นะคะ ต่อมานะคะ I have got แล้วนะ บรรทัดสุดท้ายนะ
I've got long hair.
I've got long hair. คนนี้มีผมลักษณะสั้นหรือยาวคะพี่คนโต ผมยาว ยาวคือคำว่า long นะคะ ดูสมุดได้เลยนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ Kru Nook จะให้ลองฟังเต็มๆทั้งประโยคเลยนะคะ เช็คความถูกต้องนะ
Practice Book, Unit two, Lesson two. Exercise three. Listen and write.
This is the picture of my family. My sister is six years old. She's fat. My brother is seven years old. He's thin. My mother has got wavy hair. My father is a hundred seventy-eight centimeters tall. I've got long hair.
จบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถูกไหมคะ อ่า เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่สี่นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดู exercise four นะคะ เขาบอกว่า listen and number listen แปลว่าฟัง จำได้ไหมเอ่ย ฟัง ให้นักเรียนฟังนะคะ number แปลว่าอะไรคะ ตัวเลข จำได้ไหม ฟังและใส่ตัวเลขนะคะ เขาให้นักเรียนใส่ตัวเลข อ่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนจะไปใส่ตัวเลข ก่อนจะไปฟังนะ Kru Nook อยากให้นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะคะ กับภาษาไทยนะ ว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ อย่างข้อ A ข้อ A มีลักษณะเป็นยังไงคะ รูปร่างเขาเป็นยังไง อ้วนใช่ไหมคะ อ้วนภาษาอังกฤษคือ fat เขียนไว้ก่อนค่ะ หนึ่ง อ้วนนะคะ fat สอง มีลักษณะเป็นยังไง เตี้ยใช่ไหมคะ เตี้ย เตี้ยคือคำว่าอะไรคะ เปิดสมุดดูสิคะ short นะคะ เตี้ย ต่อมา ผมเป็นยังไง ผม ผมของเขาเป็นผมสั้นใช่ไหมคะ ผมสั้น short hair อ่า ผมสั้นนะคะ ผมเขาเป็นยังไง ตรงไหม ผมเขาตรงไหมลูก ผมตรงด้วยใช่ไหมคะ อ่า อาจจะเขียนเผื่อไว้นะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ อ่า ผมตรง straight hair straight hair เขียนยังไงเอ่ย S อะไรคะ เปิดกลับไปดูสิลูก เปิดกลับไปดูนะ เอาขึ้นมาดูค่ะ นี่นะคะ คำที่เจ็ด S T R A I G H T นะคะ S T R A I G H T straight hair ผมตรงนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อ B ลักษณะผู้ชายคนนี้เป็นยังไงคะ มีลักษณะผมยังไงคะ ผมหยิกนะ หนึ่งเลย wavy hair นะคะ ผมหยิก อ่า มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมคะ มีลักษณะสูงใช่ไหมคะ สูงภาษาอังกฤษคือ tall ค่ะ สูง อ่ะ มีแค่นี้นะ ต่อมา C ข้อ C เป็นยังไงคะ ลักษณะของคนคนนี้ อันดับแรกเลยคือผอมใช่ไหมคะ ผอมคือ thin ผอม นะคะ มีผอมอย่างเดียวเลย อ่ะ เห็นไหม ต่อมาข้อ D คนคนนี้มีลักษณะ อันดับแรกเลยคือผมค่ะ ผมเป็นยังไง ผมหยิกนะคะ wavy hair นะคะ ผมหยิก ต่อมา ตาสีอะไร มีตามาให้ด้วย สีฟ้านะคะ blue blue eye นะคะ Blue eye ตาสีฟ้านะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นยังไงคะ เตี้ยนะคะ เตี้ย short อ่า อ่าหมดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังนะคะว่าเขาพูดยังไงนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนต้องใส่หมายเลขนะ เขาพูดถึง A B C อันไหนก่อนนะคะ ลักษณะไหนก่อนให้นักเรียนใส่ตามหมายเลขนะคะหนึ่งถึงสี่นะ เดี๋ยวนักเรียนเตรียมฟังนะคะ
Practice Book, Unit two, Lesson two. Exercise four. Listen and number.
One. Anne's short. She's got long wavy hair and blue eyes.
อ่ะ สังเกตไหมคะ เขาบอกว่า wavy hair and blue eye blue eye แสดงว่าเป็นใครเอ่ย เป็นหมาย เป็นข้อ D ใช่ไหมคะ ใส่หมายเลขหนึ่งก่อนเลยนะคะ ต่อมานะ
Two. Tim's tall. He's got short wavy hair and big ears.
อ่ะ เขาบอกว่า wavy hair ใช่ไหม แล้วก็มีตาที่ทำไมคะ โตนะ เป็น number two wavy hair อยู่นี่นะคะ เป็นผู้ชายนะ เพราะว่าอันนี้เราใส่ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อนี้เลยค่ะ ต่อมานะ
Three. Tom's thin. He's got long straight hair and big eyes.
Thin คำแรกเลย thin ผอมเอาง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือข้อ C นะคะ and big eye big eye แปลว่าดวงตาที่ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายลองฟังดูค่ะ
Four. Kathy's fat. She's got short straight hair and small eyes.
เห็นไหมคะ fat คำแรกเลย fat เพราะฉะนั้นข้อ สี่ อยู่นี่นะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ นักเรียนเช็คคำตอบนะ ทีนี้เรามาดูกันข้างล่างนะคะ ข้อ ห้า นะคะ number five เขาบอกว่า look and compare นะคะ ให้นักเรียนดูลักษณะของบุคคลคนนี้นะคะ สองคนนะคะ คนแรกเมย์ คนที่สองแอนนะคะ ว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ คนแรก นักเรียนจะสังเกตไหมคะว่าเมย์ คนนี้ชื่อเมย์นะ คนนี้ชื่อแอนค่ะ แอนนา นะคะ แอนนากับเมย์นะคะ สองคนนี้ลักษณะแตกต่างกันนะคะ เมย์เนี่ยนะคะจะมีลักษณะที่สูง เห็นไหมคะ อันแรกเลยเมย์สูง แอนนาเตี้ยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า จุดจุด is short short แปลว่าอะไรคะ short เตี้ย นะคะ ใครเตี้ยคะ เมย์หรือแอนนา เอาชื่อเขามาใส่นะคะ แอนนา เพราะฉะนั้นเอาแอนนามาใส่ค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะ อ้าว ได้แล้ว ต่อมาค่ะ ข้อสอง has got แปลว่า มี นะคะ has got แปลว่ามี short hair short hair แปลว่าอะไร ผมสั้น ใครมีผมสั้นคะ ใครเอ่ย เมย์หรือแอนนา เมย์นะคะ ก็ใส่เมย์ลงไปค่ะ ต่อมาข้อสาม has got long hair ใครผมยาว long แปลว่าผมยาว อ่า แอนนาใช่ไหมคะ แอนนาผมยาว ต่อมาข้อสี่ is tall tall แปลว่า สูง ใครสูงคะ เมย์หรือแอนนา เมย์ เมย์นะคะ นักเรียนก็ใส่เมย์นะคะ เพราะว่าเมย์สูงกว่าแอนนา ต่อมาข้อห้า จุดจุด has got black hair black แปลว่าสีดำนะคะ hair แปลว่าผม ผมสีดำ ใครมีผมสีดำคะ เมย์หรือแอนนา เมย์นะคะ นี่ไงผมสีดำนะ สีดำคือ black นะคะ นี่ black แปลว่าดำ เพราะฉะนั้นใส่ชื่อเมย์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเช็คคำตอบนะคะ อีกทีหนึ่งนะว่านักเรียนใส่คำตอบถูกต้องไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ